พวกเรากับ
หลาม
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Choose a Path MEGA นะครับเฮ้
เอ้ย
ดูด้านหลังแล้วสิทุกคนครับโอ้โหโคตรสวยงามเลยนะครับเนี่ยดูสิ
โอ้ยนี่มันภาพตัดแปะนี่นาเจ้ากบ
เฮ้ยซึ่งแบบนี้จะเป็นแบบที่จะให้เราทุกคนครับเสี่ยงดวงนะฮะเลือกสีตรงนี้ทุกคนครับเห็นไหมนี่
ฉันบอกเลยนะเว้ยเจ้ากบว่าเรื่องดวงนี่นายฝากฉันได้เลย
เฮ้ยเอาว่า
<laughs>
ฉลามนี่คือยอดนักดวงดีนะทุกคนครับคือแบบไปไหนก็ดวงดีอะนะเออ
ใช่นี่เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูเลยเจ้ากบกับสะพานอันแรกนี่ตรงนี้เลยเอ้ย
สุดยอดเลยนะครับทุกคนฉลามนี่เล่นตลกใช่ไหมเนี่ยฮะมันมีอันเดียวเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะฮะตรงส่วนนี้ก็จะมีให้เรา donate นะครับผมแล้วก็ตรงส่วนนี้จะมีให้เราอะไรนี่ support the dev นะครับผมก็คือ support ผู้พัฒนาเกมนี้นะซื้อเสื้อใช่ไหมดูซิเสื้อเป็นไงดูหน้าตาเสื้อกัน โอ้โหเสื้อลายโคตรหล่อเท่เฮ้ย
เห็นแล้วอยากขายทิ้งเลยเจ้ากบ
นายอย่าพูดทำร้ายจิตใจเขาแบบนั้นสิฉันยอมซื้อให้เขาก็ได้ยี่สิบโอเคยี่สิบ Robux โอเคครับและด้านขวานี่ก็มีแบบว่าขายตรงแบบเต็มที่เลยทุกคนครับเต็มหน้าจอเลยครับผมตรงนี้สามารถซื้อได้นะโดยการใช้ Robux ซื้อก็จะมีปืนมีอะไรพวกนี้นะ
มีปืนด้วยเอาไว้ยิงคนหรือไงเนี่ย
เออนั่นสิแบบนี้ต้องใช้ปืนด้วยเหรอนี่เอาล่ะทุกคนครับไปกันเลยดีกว่าแรกสีแดงอันนี้สองสีอะไรฉลาม
เออฉันว่าน่าจะสีแดงเหมือนเดิมนะเว้ย
ไปเฮ้ยโหถูกด้วย
เอ้ยเฮ้ยรอบนี้ฉันขอนำนะเจ้ากบ
เออนำเลยสีอะไร
นี่เลยโอ
เฮ้ยถูกอีกแล้วอู้
้
โอเค แล้วก็นี่เริ่มมีสามสีแล้วครับผม
ฉันขอเพ่งจิตทั้งปวงก่อนนะเว้ยอืม
เออห้ามโกงนะเอ้ยมันสามารถมองแบบโกงๆได้ไหมนี่แบบนี้
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเจ้ากบแต่ว่าฉันไม่ได้ใช้นะวิธีแบบนั้นน่ะ
นายลองทำดูซิมันทำโกงได้ไหมไม่น่าจะได้นะ
เออไหนดูสิโอ้ทำได้เจ้ากบ
อ้าวทำได้เหรอโอเคอ่ะไม่ไม่ดูไม่ดูทุกคนครับเราจะเล่นแบบว่ามีคุณธรรมนะครับผมเราจะไม่ใช้สูตรโกงนะครับ
<laughs> เฮ้ยตรงไหนนะโอ้ตรงนี้นี่เองเออ
เออโอเคไม่ปกตินะห้ามโกง
เฮ้ยมันไม่มีจุด save ด้วยนี่นะเจ้ากบ
ใช่มันจะมีแบบว่าเว้นช่วงหน่อยไงเห็นไหมถ้า save ทุกจุดก็คงไม่ใช่นะ
มารอบนี้ฉันให้นายเลยเจ้ากบ
สีที่น่าจะเป็นไปได้ที่จะทำให้เรารอดนะทุกคนก็คือสีเหลืองไป เอ้ย
เฮ้ย
ถูกด้วยโหมาเลยตรงนี้และสีต่อไปหลังจากเหลืองต้องเอ้ยอย่าดันสิเออสีต่อไปหลังจากเหลืองต้องเป็นสีส้มอย่างแน่นอน เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่แค่นายที่ดวงดีฉันก็ดวงดีเหรอนี่
เฮ้ยมันเหยียบได้ทุกอันหรือเปล่าเดี๋ยวเจ้ากบฉันขอลองเทสก่อนนะเว้ย
เออลองเทสดู
เออเฮ้ย
เห็นไหมครั้งนี้ทุกคนครับมีให้เลือกสีสีแล้วนะครับผมโหเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะอาฉลามเลือกสีไหนให้นายเลือกบ้าง
ฉันขอสีเขียวแล้วกันสีใหม่
เอ้ยสีเขียวทุกคนครับคือสีของผมเองนะสีนี้ต้องดวงดีอย่างแน่นอน
เอ้ย
เอ้ย โอ้ มันง่ายไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ฉันว่านะฉันมีดวงมากเลยเนี่ยดวงฉันนี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเจ้ากบ
เออมีดวงหรือมีความโกงปะเนี่ย
<laughs> ฉันไม่ทำวิธีแบบนั้นหรอกเว้ยฉันเป็นคนดี
เออครั้งนี้สีอะไร
สีนี่เลยเฮ้ย
เอ้ย <laughs> มันจะถูกทุกสีไม่ได้นะเว้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วก็สีแดง
เออสีแดง
โอ้โห
โอเคไม่ถูกแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันว่าเป็นสีเหลืองแน่นอนเลยว่ะ เฮ้ย <laughs> สีเหลืองเสร็จก็ต้องเป็นสีอื่นที่มันไม่ใช่สีเขียวอย่างแน่นอน
สีแดงชัวร์ๆเลยเจ้ากบ
อ้าวใช่ด้วยฉลามสีแดงโอ้โหคนทำเกมนี้ก็ทำง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ้าว เดาง่ายจริงๆเลยนะเนี่ย
เออดูสิแป๊บเดียวก็จะถึงเส้นชัยตรงนู้นแล้วทุกคนครับไปเตรียมตัวไปเลยครั้งนี้เราลองมาเลือกพร้อมกันไหมว่าใครจะมีชีวิตรอด
ได้เลยเจ้ากบ
ฉันขอเลือกสีนี่สีใหม่ <laughs> สีเขียวเข้ม
<chuckles> งั้นฉันเลือกสีส้มละกัน
<laughs> มาเรามาเดินพร้อมกันเลยทุกคนครับหนึ่งสองสามเดิน
เฮ้ยยา
โอเคเติก
เฮ้ยฉันนี่มันดวงดีจริงๆเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านายไม่เติก
แน่นอนสิเจ้ากบฉันไม่มีทางตกหรอกเว้ย
เอ้ยเอาว่าครั้งนี้สีอะไรฉันว่าเขียวเข้มแน่นอน
เออฉันว่าเขียวอ่อน
ลองดูนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
ครั้งนี้ตกว่ะ
ส่วนฉันไม่ตกเจ้ากบ
เฮ้ยไปไปต่อเลยสีอะไรครั้งนี้นายเลือกถูกมาเยอะแล้วนะนายเลือกต่อไปเลย
เออ นี่เลยสีเขียวเข้ม
อ่ะเดินนี้
เออ
ครั้งนี้จะเป็นสีอะไรดีฉันว่าต้องเป็นสีแดงแน่นอนไหม
เฮ้ยงั้นนายเสี่ยงเลย
เป๊บเฮ้
เฮ้ย
ยยูฮู ต่อไปคือสีอะไรหลังจากแดงต้องเป็นสีนี้ไปสีนี้ยังไม่โดนเลือกเลยใช่ไหมนี่
สีนี้โดนเลือกอันแรกเลยเจ้ากบ
เอาเหรอคงเป็นสีเหลืองแล้วแหละอันนี้ใช่ไหม
มายืนสองอันกันเลยเจ้ากบ
เตรียมตัวเดินหนึ่งสองสาม
ย่าเอ้ย
ฉันลวง
ส่วนฉันอยู่ <laughs>
เอาว่ะฉลามดวงไม่ธรรมดาว่ะเออนี่เดินอันนี้ทุกคนแล้วก็สว่างใช่ไหมอ่าสว่างเสร็จปุ๊บก็เดินตรงไหนดีวะสีไหนวะฉลามลืม
เออสีแดงเจ้ากบสีแดง
โอเคสีแดงแล้วก็สีเขียวเข้ม ห้าสีนี้สีไหนยังไม่ถูกเลือกวะ
ฉันว่าสีเหลืองนะเว้ย เฮ้ย
เออนี่ไงทุกคนครับใช่ด้วยและนี่ก็มีสีใหม่เพิ่มขึ้นมานะเป็นสีฟ้านะครับผม
เฮ้ยสีแดงอ้าว
ฉันเดาว่าเป็นสีฟ้าสีใหม่ โอเค <laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
ฉันว่าต้องเป็นสีเหลือง
งั้นฉันขอสีส้มก็แล้วกัน
หนึ่งสองสาม
อะจึ๊บเออนายก็ตกเหมือนกันแหละเจ้ากบ
ใช่
เหลือสีเขียวสินะเนี่ย
สีเขียวอ่อนแล้วนี่เดินสิโอเคเขียวอ่อนครับผมเขียวอ่อนน่าจะต้องเป็นฟ้าไหมฟ้ามาใหม่นี่
เฮ้ยลองดูก็ดีนะเจ้ากบ
ไอ้
เอ้ย
ถูกด้วยแล้วก็สีอะไรต่อดี
เออฉันว่าสีเหลืองนะ
อ่ะเดินไปเลย
เออ
ฉันว่าสีแดง แล้วมันคือสีอะไรสีที่แท้จริงไอ้
อ้าว
<laughs> เดินมาแล้วจำไว้นะว่าเฟสสามคือสีนี้อ่าเราถึงเฟสสี่แล้วทุกคนจำไว้ช่วยกันจำนะ
โอเคเลย
ฉันเลือกสีแดงอ่ะหนึ่งสองสาม
ฮะ เอ้ยเจ้าเออ
โอเคเรียบร้อยสีแดง เหลืออีกสองเฟสเท่านั้นก็จะไป checkpoint แล้วทุกคนครับครั้งนี้สีอะไรวะนี่
เออฉันขอเลือกสีเหลือง
ฉันเลือกเขียวเข้มมาเตรียมตัวเดินหนึ่งสองสามเด
เฮ้ยิ
นอ้าวเขียวเข้มว่ะ
อ <laughs>
เฮ้ยครั้งนี้ฉันดวงดีว่ะเฮ้ยฉลามจำได้ไหม
จำได้แม่นเลยเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะจำได้แม่นว่ะนี่สีแดงแล้วก็สีอะไรสีเขียวใช่ไหมเขียวเข้ม
เขียวเข้ม
และสีต่อไปสีสุดท้ายในเฟสนี้
ฉันว่าสีเหลืองนะสีเหลืองยังไม่ได้เลือกเลยเจ้ากบ
เดี๋ยวลองเดินสิ
เออเอ้ย
เอ้ยใช่ด้วยโอเค ครั้งนี้มีสีใหม่คือสีน้ำเงินตรงนี้ครับผมเร็วรีบเดินเถอะสีฟ้าไม่ใช่นะครับ
เอ้ยสีส้มเอ้ยสีส้มก็ไม่ใช่
สีน้ำเงินสีใหม่ใช่ไหมโอเคไม่ใช่
โอ้ยสีเหลืองก็ไม่ใช่
เอ้ยโอ้ดวงเริ่มหายแล้วว่ะ
<laughs> สีแดง เอ้ยสีแดงก็ไม่ใช่
สรุปเหลือสีนี้ครับผมสีเขียวเข้มใช่ไหมโอเคเขียวเข้มคือเลือกมาตั้งเยอะแต่อันที่เราไม่ได้เลือกคืออันที่ผ่านโอ้โหดวงไม่ดีเลย
เฮ้ยฉันขอสีเหลืองเจ้ากบ
เออฉันสีฟ้าเดินเลย ฟ้าไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่สีเหลือง
แล้วก็ต้องมาเดินใหม่ทุกคนครับเฟสแรกตรงนี้เมื่อกี้ฟ้าไม่ใช่นะเขียวอ่อนอ้า
ส้มเอ้ยส้มก็ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมดวงเราไม่ดีวะหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงิน อ่า
สีแดง เอ้ยสีแดงเจ้ากบ
โอเค เขียวเข้มตรงนี้แล้วก็ไปสีแดงตรงนี้โอเคไปสีต่อไปเลยเขียวเข้มกับแดงถูกเลือกแล้วเหลือแค่ห้าสีตรงนี้สีส้มเหลืองเขียวฟ้าแล้วก็น้ำเงิน
งั้นฉันขอสีเหลืองเจ้ากบ
โอเค งั้นฉันสีน้ำเงิน
อ้าว <laughs> เอ้ยฉันตกแล้วเฮ้ยเอาเลยอ้าวฉันเลือกสีเหลืองกับสีส้มไปแล้วอะเจ้ากบ
โอเคน้ำเงินไม่ใช่ เออส่วนฉันก็เลือกสีน้ำเงินไป สีฟ้าปะวะโอเคสีฟ้า มันเหลือสีอะไรนะตอนนี้
เออตอนนี้เราเลือกสีแดงสีเขียวเข้มแล้วก็สีฟ้า
แดงเขียวเข้มแล้วก็ฟ้าน้ำเงินแน่นอนครั้งนี้
<laughs> งั้นฉันเลือกเขียวอ่อนเอ้ยเขียวอ่อนก็ไม่ใช่
แสดงว่าเหลือสองสีนี้ทุกคนครับสีไหนคือสีตัวจริงเรามาเดินพร้อมกันเลยดีกว่านะสีเหลืองกับสีส้ม
ฉันพร้อมแล้วเจ้ากบ
เตรียมพร้อมห้าสี่สามสองเดิน
<laughs>
ฉันชนะ <laughs> เหลือสีส้มแล้วก็เหลือสีเขียวอ่อนแล้วก็เหลือฟ้าอ่อนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่น้ำเงินเออ
แล้วก็น้ำเงินเจ้ากบ
เหลือสามสีนี้ฉันเดาว่าน้ำเงิน
ฉันเดาว่าสีส้ม
เตรียมตัวเดินห้าสี่สามสองเดินเลย
เฮ้ยเออ
โอเค น้ำเงินถูกต้องและดูทุกคนครับคนที่เกิดใหม่ก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าเราเลือกอะไรมาก่อนหน้านี้ดูสิโอ้โหฉลามโคตรเซียนนะ
เราใช้วิธีขี้โกงดีไหมเจ้ากบ
เฮ้ย <laughs> อย่าโกงอย่าโกง
<laughs>
เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนถ้าเหนื่อยค่อยโกง
เออเหลืออีกแค่สองสีเท่านั้นเว้ย
เออสีอะไรดี
สีส้มกับสีเขียว
ให้นายเดินไปก่อนแล้วกันเอออ่ะเดินเลย
เฮ้ย <laughs>
สรุปคือสีเขียวแล้วนี่อ่าแล้วก็สีส้มนะครับผม โอ้ดูสิฉลามเออฉันเริ่มเหนื่อยแล้วว่าตอนเนี้ยคือแบบเส้นชัยตอนแรกมาดูเหมือนใกล้นะแต่พอเดินไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใกล้สักที
ไม่ต้องห่วงเจ้ากบฉันมีวิชานินจาเว้ย
เฮ้ยวิชาอะไรไม่น่าเชื่อนายมีด้วยเหรอเนี่ย
มันคือเนตรสีขาวเจ้ากบ
เอ้ยเนี่ยสีขาวหุ้ยไหนลองโชว์ซิมันคืออะไรเนี่ยสีขาวของนายเนี่ยจากเรื่องนารูโตะใช่ไหม
ใช่คอยติดตามฉันมาดีๆอย่าให้ห่างนะเว้ยไม่งั้นจะพลัดหลง
เอ้ยเอามามาทางก็มีแค่นี้จะไปหลงอะไรวะเนี่ยเอ้ย อุ้ยสุดยอดเนี่ยสีขาว เฮ้ย อันนั้นไม่นานจังไง
<laughs> ต้องใช้เวลาประมวลผลก่อนเจ้ากบนายอย่ารีบส
อ๋อ
ิ เอ้ยสีนี้สีนี้เออ
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่วิธีโกงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เจ้ากบมันคือพลังเนตรสีขาว
เอ้ยทุกคนดูสิฉลามไม่โกงแล้วก็เดินโคตรเทพเอ้ยดูดิ เฮ้ย ตรงไหนตรงไหนครับใช้ในสีขาวมอง
เออตรงนี้
เอ้ย เอามา
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้เออ
เอ้ยโหดูดีไม่มีผิดเลยสุดยอดเนี่ยสีขาวว่ะ
อาจารย์รู้สึกเหนื่อยมากพลังของอาจารย์กำลังจะหมดไป
เอ้ยอย่าเพิ่งหมดอาจารย์เลยเยอะ
<laughs> เนี่ยเจ้ากบที่ฉันใส่แว่นก็เพราะฉันมีเนตรสีขาวเนี่ยแหละ
เอ้ยเอามาอาจารย์ใช้ไปถึงทางสุดท้ายเลยไปเออ
<laughs> ขี้เกียจตายแล้วสินะเจ้ากบ
<laughs> เฮ้ยทุกคนดูสิด้วยพลังของเนตรสีขาวของฉลามทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้เว้ยเฮ้ย
เอ้ยตาฉันแดงเออ
<laughs> ฉลามทนอีกนิดเหลือแค่ตรงนี้เราก็ผ่านแล้วเว้ยเร็ว ว้าเย่ยูฮู
เย้
นี่ทุกคนครับผู้พัฒนามายินดีถึงตรงนี้เลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปนายมาเล่นสไลเดอร์พักสายตาเถอะไปนี่ นี่เล่นสไลเดอร์พักสายตากัน นี่
เจิบ
<laughs> สไลเดอร์มันได้มาตรฐานป่าวะเนี่ยคนเล่นจะตายหรือเปล่านี่แล้วตรงนี้ก็จะมีให้เราใส่หมวกด้วยเหรอครับเนี่ยดูซิสามารถเลือกหมวกได้เหรอเออเฮ้ยดูซิเลือกหมวกได้แล้วก็เลือกอาวุธตรงนี้ได้โอ้นี่คืออุปกรณ์ของผู้ชนะสินะกลายเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้เฮ้ย อ๋อตรงนี้เป็นพรีเมียมเท่านั้นนะครับผมตรงนี้สำหรับคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ลาไปกับความหล่อเท่ของพวกเราสองคนแล้วก็แบบความชนะเฮ้ย
เฮ้ยพวกเรานี่มันทำทุกอย่างได้เพื่อชัยชนะจริงๆเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
<laughs> แต่ไม่ได้โกงใช่ไหมเมื่อกี้
เอ้ยยังไม่ได้โกงใช้ในสีขาวเอา